สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีกุน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคม ดวงชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ในช่วงปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันค่ะ ดวงชะตานะคะของคนที่เกิดปีกุนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การทำงานเป็นต้นปีที่รับโชคการงานนะคะ จะมีข่าวดีมีความสำเร็จ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการทำงานที่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น หรือได้รับโอกาสที่ดีในช่วงต้นปีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินถือว่ารายได้ดีนะคะ แล้วก็ราบรื่น รวมถึงในเรื่องของคำพูดหรือการเจรจา ยังสร้างในเรื่องของการเงินให้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นช่วงต้นปีที่มีเรื่องของการปรึกษากันในเรื่องของการทำงานคืออาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการงาน หรือเป็นที่ปรึกษาให้กันในช่วงเดือนนี้ ซึ่งทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างดีมากๆ ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงต้นปีนะ ที่อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้น บางคนพบรักจากการทำงาน พบรักจากการเดินทาง หรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานอาจจะมีเรื่องของความเครียดหรือความวิตกกังวล ฉะนั้นขอให้ควบคุมสตินะคะ ให้มากๆ จะทำให้ผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วย คือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความมุ่งมั่นน่ะ ในเรื่องของการทำงานค่อนข้างเยอะ หรือมีเรื่องของธุรกิจช่วงค่ำ หรือช่วงกลางคืนมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่การเงินยังส่งผลในด้านดีนะคะ จะมีเรื่องของข่าวดีการเงิน หรือมีเรื่องของรายได้ใหม่ๆเข้ามาส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ยังไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา อาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกัน รวมถึงอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้น หรือต้องไปพบแพทย์นะคะ หรือไปตรวจสุขภาพในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานนะคะ อาจจะยังต้องเหนื่อยนะ แต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือสามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้านการทำงานไปได้คุณสุภาพสตรีนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจนะคะ หรืออาจจะเป็นเดือนที่ต้องร่วมงานกับคุณผู้หญิง ก็จะส่งผลในด้านดีมากๆ ส่วนในเรื่องของการเงินจะเป็นเดือนที่หมุนเงินค่อนข้างมาก รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการแบ่งเงินเกิดขึ้นนะคะ เดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินยังเกิดค่าใช้จ่ายอยู่ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบ หรือวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันนะคะ ในเรื่องของความรักอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคน แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็อาจจะมีความหึงหวงกัน หรือมีปัญหาการเงินเกิดขึ้นหรือคู่ครองคนรักนะคะ ก็ยังไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเท่าไหร่นะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆ จะมีโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้น รวมถึงเรื่องของการเดินทางหรือการบริหารจัดการในเรื่องของการทำธุรกิจก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินจะมีเรื่องของรายได้เข้ามาเรื่อยๆ คุณสุภาพสตรีเนี่ยจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงิน ส่วนคุณสุภาพบุรุษขอให้รอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายสักนิดนึงนะคะ รวมถึงเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของรายได้ หรือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์อย่างไรก็ตาม แต่ค่าใช้จ่ายก็มักจะเกิดขึ้น เพราะจะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการใช้จ่าย ในเรื่องของความสุขส่วนตัวนะ ฉะนั้นยังต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีโอกาสนะ ที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเข้ามา อาจจะพบรักจากการเดินทาง พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ก็อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์รักที่ส่งผลในด้านดี มีข่าวดีนะคะ มีงานมงคลหรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานนะคะ จะได้รับโอกาส หรือว่าจะมีคนเข้ามานะคะ ให้การช่วยเหลือหรือมีการร่วมหุ้นลงทุนเกิดขึ้น อาจจะร่วมหุ้นกับ คนในครอบครัวคนรักนะคะ หรือเพื่อนสนิทแหละเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการพูดคุยหรือการเจรจานะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะ ก็มองว่ารายได้ยังเข้ามาแต่ก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่าย เพราะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินอย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะ อาจจะพบรักอย่างกระทันหันนะคะ คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ความรักอาจจะจืดจางนะ หรือความสัมพันธ์ไม่หวานชื่นเหมือนเดิม รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ หรือมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแหละ หรือแยกกันอยู่นะ อันนี้ต้องระมัดระวัง รวมถึงต้องรอบคอบในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ หรือว่าในเรื่องของอุบัติเหตุ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรักด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานจะติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ อาจจะมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งเข้ามากระทบในเรื่องของการทำงานนะคะ การทำงานไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือไม่ก้าวหน้าเลยนะ คืออาจจะเป็นเดือนที่มีความเครียดในเรื่องของการทำงานหรือได้รับแรงกดดันค่อนข้างมากรวมถึงปัญหาสุขภาพนะคะอาจจะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะได้รับผลกระทบแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาทุกอย่างนะคะแล้วก็ในเรื่องของการค้ำประกันเนี่ยอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวเด็ดขาดตรวจสอบเอกสารด้านกฎหมายให้ดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินนะคะอาจจะมาจากงานนะคะแต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องรอบคอบเช่นเดียวกันเพราะอาจจะเป็นเดือนที่เหมือนกับมีปัญหาติดขัดในเรื่องของสัญญาบางอย่างนะคะหรือมีปัญหาการเงินนั่นแหละซึ่งอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายหรือการเงินที่เราคาดหวังไว้นะคะหรือรอคอยอยู่อาจจะไม่เกิดขึ้นฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินหรือบุตรหลานบริวารนะคะอาจจะเข้ามาทำให้เราเกิดค่าใช้จ่ายได้นะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ยังไม่โดดเด่นนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันมีความไม่เข้าใจกันนะรวมถึงในเรื่องของปัญหาการเงินก็อาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้หรือคู่ครองคนรักนะคะก็อาจจะมีปัญหาด้านการเงินค่อนข้างมากนะคะหรือว่ามีเรื่องของการเงินที่นำในเรื่องของความเดือดร้อนมาให้อ่ะอาจจะเข้ามาทำให้เราเกิดค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานให้ดีแล้วก็ไม่ควรเคลื่อนไหวในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนในช่วงเดือนนี้นะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะการงานจะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้านะคะแล้วก็คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยก็ถือว่านะคะจะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนคุณสุภาพสตรีอาจเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการทำธุรกิจนะหรือบางคนได้ร่วมงานกับคุณผู้หญิงนะคะก็จะทำให้การทำงานเกิดความโดดเด่นในช่วงเดือนนี้ส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของรายได้ที่คล่องตัวมากๆรวมถึงอาจจะมีเรื่องของรายได้ก้อนใหญ่เกิดขึ้นบางคนก็จะมีเรื่องของการเงินที่มาจากงานหรือการลงทุนนะคะหรือมีคนนำโชคการเงินมาให้หรือมีเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่างด้วยนะคะว่าจะเป็นการซื้อบ้านซื้อรถนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะอาจจะมีเรื่องของการซื้อที่ดินก็ได้นะคะก็เป็นเรื่องของการเงินที่เกิดสภาพคล่องแหละบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากมรดกนะคะก็ถือว่าส่งผลในด้านดีมากๆส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็เป็นเดือนที่ความสัมพันธ์นะคะจะมีการเคลื่อนไหวบางคนก็พบรักจากการเดินทางนะหรือมีคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักหรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะการเดินทางการขนส่งเนี่ยนะคะหรือว่าทำงานข้าราชการเนี่ยหรือคนที่เป็นช่างเป็นวิศวะอาจจะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องหาเวลาใกล้ชิดกันนะคะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นร่วมกันน่ะหรือมีเรื่องของการบุกเบิกธุรกิจนะคะเกิดขึ้นแต่ความสัมพันธ์ยังต้องรอบคอบยังต้องไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วก็หาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะก็จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์เกิดความลงตัวมากขึ้น เดือนสิงหาคมนะคะ เป็นเดือนที่ส่งผลด้านดีในเรื่องของการทำงานมากๆ โอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่กำลังเรียนอยู่ก็ถือว่าจะมีโชคหรือมีข่าวดีด้านการเรียนนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีเรื่องของรายได้ที่มาจากทางไกล หรือมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสด เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆ มีโอกาสพบรักนะคะที่ดีนะ คนที่เข้ามาพัวพันจะเป็นคนที่มีความสดใสแหละ มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มีฐานะการงานการเงินที่ค่อนข้างดีนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักก็จะมีความสุข มีความเข้าใจกัน มีข่าวดี มีงานมงคลนะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทาง หรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ส่งผลในด้านดีในช่วงเดือนนี้มากๆ เดือนกันยายนนะคะ การทำงานนะคะ มีความก้าวหน้านะ อาจจะมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีเรื่องของลู่ทางในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ เกิดขึ้น หรือในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ยังสร้างโอกาสหรือสร้างในเรื่องของข่าวดีนะคะ ให้ในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ หรือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเงินที่ดีมากๆ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของรายได้นะคะ หรือมีเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่าง ซึ่งน่าที่จะทำให้เรื่องของการเงินเกิดโชค หรือมีความมั่นคงมากขึ้น บางคนมีเรื่องของรายได้ที่มาจากงานจากการลงทุน หรือมีการเล่นหุ้น หรือมีการซื้อขายแลกเปลี่ยน ก็ส่งผลในเรื่องของกำไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดอาจจะเป็นเดือนที่มีความวิตกกังวลในเรื่องของความรักนะคะ ฉะนั้นนะคะ ใน ในช่วงเดือนนี้ก็ต้องควบคุมเรื่องของสติให้ดี ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักก็จะมีปัญหากัน มีความไม่เข้าใจกัน อาจจะแยกกันอยู่นะคะ หรือว่ามีเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ รวมถึงนะคะ คู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบหรือนะคะ ปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานอาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจนะคะ หรืออาจจะมีรายละเอียดในเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ อย่าเอาอารมณ์ไปใช้กับงานเด็ดขาด ถ้ามีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากอยากจะลาออกจากงานเนี่ยนะคะ ต้องสงบอยู่นิ่งๆไปก่อนนะ รอให้ผ่านไปในช่วงหนึ่งเดือนไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมากลับมาตัดสินใจใหม่นะคะ ไม่ควรรีบร้อนในเรื่องของการตัดสินใจด้านการทำงานนะ ส่วนคนที่ว่างงานอยู่ไม่ควรเลือกงานนะคะ ควรที่จะเอาใจใส่ในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจให้มากที่สุด อย่าเลือกงานมาก ไม่งั้นอาจจะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ ไม่เกิดโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นช่วงเดือนที่อาจจะไม่มีเรื่องของการเคลื่อนไหวด้านการเงินนะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่ต้องฟื้นฟูในเรื่องของการเงินด้วย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมการต่อเติม หรืออาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินอาจจะรั่วไหลออกไป ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดแล้วความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ไม่ราบรื่นนะหรือยังไม่ค่อยมีเรื่องของความสัมพันธ์รักที่มีโชคเท่าไหร่ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็จะมีปัญหาความรักมีความไม่เข้าใจกันมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ต้องรอบคอบในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารระบบขับถ่ายลำไส้ริดสีดวงอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดหัวเข่าอาการปวดเหงือกปวดฟันนะคะโรคหรือว่าปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเลือดนะคะแล้วก็ระบบทางเดินหายใจโรคหัวใจปอดและหลอดลมและกรดไหลย้อนต้องรอบคอบนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะเป็นเดือนที่การทำงานจะเริ่มนะคะมีการตอบรับที่ดีหรือมีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจการงานเกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องของการประชาสัมพันธ์งานการโฆษณางานนะคะหรือว่าอาจจะมีการร่วมงานกัน สองถึงสาม คนขึ้นไปนะคะซึ่งทำให้ธุรกิจการงานนะคะจะส่งผลในด้านดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินการเงินจะกลับมามีสภาพคล่องเงินมาจากงานสามารถที่จะแก้ไขปัญหาการเงินหรือคนที่ไปทำเรื่องในเรื่องของการเงินก็น่าที่จะมีข่าวดีมีความสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็เป็นเดือนที่มีโอกาสนะคะที่จะพบรักจากการทำงานนะคะแต่ความสัมพันธ์ยังต้องใช้เวลาพัฒนานะคะคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักก็จะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีแหละหรือเป็นคนที่ทำงานด้านการเงินนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีเรื่องของการลงทุนร่วมกันนะคะหรือว่าคู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะมีเรื่องของข่าวดีด้านการเงินหรือการลงทุนเกิดขึ้นนะคะ เดือนธันวาคมนะคะเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีมากๆการทำงานนะคะจะมีความก้าวหน้าคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะธุรกิจก็รุดหน้านะคะแล้วก็ยังทำให้เรื่องของการทำงานหรือธุรกิจที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เกิดความโดดเด่นมีโอกาสที่จะขยับขยายนะคะรวมถึงอาจจะมีคนนะคะที่มีฐานะการงานการเงินที่ดีเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานหรือการลงทุนด้วยคนที่ไปติดต่อในเรื่องของการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะคะก็อาจจะได้รับข่าวดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะคะจะมีเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์เกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีความคิดที่จะร่วมหุ้นลงทุนในช่วงเดือนนี้ก็จะเกิดประโยชน์ที่สุดหรือได้รับความยุติธรรมมีการ มีสัญญาการซื้อขายเกิดขึ้นนะคะก็ได้รับผลดีคือจะจัดสรรในเรื่องของการเงินได้อย่างลงตัวรวมถึงผลงานนะคะก็สร้างในเรื่องของรายได้ให้นะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจาก การฟ้องร้องคดีนะคะฉะนั้นมองว่าโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะจะเข้ามานะคะหรือมีคนเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาด้านการเงินแล้วทำให้เกิดโชคนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะอาจจะพบรักต่างวัยเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักก็จะมีความสุขมีความเข้าใจกันมีการพูดคุยกันนะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีเรื่องของการช่วยเหลือกันแหละให้และรับอย่างเท่าเทียม รวมถึงบุตรหลานบริวารอาจจะนำข่าวดีในเรื่องของความรักมาให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆ ฉะนั้นมองว่านะคะ ไพ่โดยรวมเนี่ยของคนที่เกิดปีกุนนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การทำงานในช่วงต้นปีเกิดโอกาสตั้งแต่ต้นปีเลยนะ มีเรื่องของโอกาสการทำงานนะคะ เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยมองว่าการเคลื่อนไหวในช่วงครึ่งปีหลังจะดีกว่าครึ่งปีแรก นะคะ เดือนที่ต้องระมัดระวังปัญหาด้านการทำงานในช่วงปีหน้าก็คือในช่วงเดือนมิถุนายน เพราะอิทธิพลของไพ่คนฉกแขวนมาอยู่ในช่วงเดือนนี้ การทำงานจะติดขัดไม่ราบรื่นนะต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารทุกอย่างรวมถึงเรื่องของปัญหาด้านคดีความด้วย แล้วก็ในช่วงเดือนตุลาคม อันนี้ต้องรอบคอบจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ หรือปัญหาด้านความรัก หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหุ้นส่วนน่ะนะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยไม่เกิดการเคลื่อนไหวนะแล้วก็เกิดปัญหาตามมานะ อันนี้ต้องระมัดระวัง นะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์นี่อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆ คือเป็นเรื่องของความเครียดหรือความวิตกกังวลนะคะ แต่ถ้ามีสติจะแก้ไขปัญหาไปได้ ส่วนเดือนอื่นนี่ถือว่าดีหมดนะคะ แล้วก็เดือนที่อาจจะส่งผลในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่มากที่สุดนะนะคะ หรือลงทุนไปแล้วอ่ะก็เกิดผลดีในช่วงปีหน้านะคะ ก็คือเดือนมกราคม นะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนะคะ กรกฎาคม เดือนสิงหาคม เดือนกันยายน เดือนพฤศจิกายน รวมถึงเดือนธันวาคม อันนี้คือเดือนที่ดีนะ คือลงทุนไปแล้วมันเกิดในเรื่องของการเงินนะ หรือเกิดกำไรเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงปีหน้านะคะ ก็คือ ในช่วงเดือนที่ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงิน ก็คือช่วงเดือนมีนาคม เดือนนี้จะหมุนเงินค่อนข้างมาก แล้วก็อาจจะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปเก็บนะคะ หรือยังไม่ค่อยที่จะกล้าลงทุนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีปัญหาด้านการเงินนะ หรือมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น รวมถึงนะคะในช่วงเดือนนะคะ ตุลาคม อันนี้ก็จะมีปัญหาการเงินนะ บางคนก็มีปัญหาค่าใช้จ่าย มีปัญหาสุขภาพนะ ก็ทำให้เรื่องของการเงินอาจจะรั่วไหลออกไปนะ เดือนที่พูดมาเนี่ยไม่ควรที่จะลงทุนนะ หรือเคลื่อนไหวด้านการเงินเด็ดขาด ส่วนเดือนที่จะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีเรื่องของโชคการเงินเกิดขึ้นในช่วงปีหน้า นะคะ ก็คือนะคะในช่วงเดือนมกราคม ในช่วงเดือนกรกฎาคม อันนี้กรกฎาคมนี่อันดับหนึ่งเลยนะในเรื่องของโชคการเงิน เพราะไพ่เก้าเหรียญกับสิบเหรียญเนี่ยมาอยู่ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นเดือนกรกฎาคมจะต้องมีโชคด้านการเงิน หรือมีข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนะคะ สิงหาคม ช่วงเดือนกันยายนนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ช่วงเดือนธันวาคม อันนี้จะมีโชคเรื่องของการเงินเกิดขึ้น ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นไพ่ภาพรวมในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏไพ่ห้าดาบ คือ ต้องระมัดระวังควบคุมเรื่องของอารมณ์อะเรื่องของอีโก้ห้าดาบนี่อีโก้ล้วนๆเลย อาจจะเป็นปีที่การทำงานนี่นะคะ มีปัญหากับผู้ใหญ่ นะคะ มีปัญหากับหัวหน้า มีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่า มีคู่แข่งทางการค้า ถูกเล่นพรรคเล่นพวกนะคะ อันนี้ต้องรอบคอบนะ ต้องปรับอารมณ์ให้ได้นะคะ แล้วก็ลดทิฐิ ลดความมีความดื้อรั้นแหละนะคะ หรือว่าในเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยถือว่าดี แต่ถ้ามีมากเกินไปจะส่งผลด้านลบ ต้องรู้จักที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ แล้วก็ใช้ความประนีประนอมให้มากๆในเรื่องของการทำงาน เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากขึ้นนะ จะทำให้เรื่องของโอกาสการทำงานเนี่ยจะเข้ามาแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีเรื่องของอีโก้สูงนะ จะทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องของการทำงานไปทันที แล้วก็ทำให้เกิดศัตรูนะคะ ในเรื่องของธุรกิจหรือสายการงานด้วย ฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะ ไม่ใช่แต่ปัญหากับผู้ใหญ่กับเพื่อนร่วมงานด้วย หรือผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่สิบไม้นะคะ ก็เป็นปีที่ ยังมีภาระค่าใช้จ่ายนะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน นะคะ หรือมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยายงานขยายธุรกิจนะหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนนะคะ ก็ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ หรือยังมีเรื่องของการเงินที่ยังมีภาระนะคะ ที่ค่อนข้างหนักและเหนื่อยในช่วงปีหน้า แต่ขอให้อดทนละกันมองว่าถ้ามีเรื่องของการเงินที่ไปขยายด้านงานหรือธุรกิจเนี่ย มันจะมีผลการเงินที่ตอบรับกลับมานะคะ หรือมีรายได้กลับมาแน่นอนนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏไพ่สิบถ้วย คนโสดมีโอกาสจะพบรักแท้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ถึงแม้ว่าในช่วงปีหน้าจะมีปัญหาความขัดแย้งกันแค่ไหน แต่จะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็ทำให้เรื่องของความรักในช่วงปีหน้านะคะ มีความสุข มีความมั่นคงมากขึ้น คือรักกันมากขึ้นน่ะนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นปีที่มีข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปรากฏไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ก็อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพที่ต้องรอบคอบ คือปัญหาโรคเครียด ปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็อาการอักเสบตามข้อต่อต่างๆ มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นผมนะคะ ไพ่บทสรุปดวงชะตาของคนที่เกิดปีกุนในช่วงปีหน้านะคะ ปรากฏไพ่ปีศาจ ในช่วงปีหน้ายังเป็นปีที่ต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงาน หรือต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์มีสติให้มากๆ โดยเฉพาะอาจจะเป็นปีที่มีเรื่องของการทำงานที่อาจจะโดนเล่ห์เหลี่ยมนะคะ กลโกงอ่ะเกิดขึ้น อันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ รวมถึงข้อเสนอหรือสัญญาที่เกิดขึ้นในช่วงปีหน้าขอให้ตรวจสอบนะคะ แล้วก็เช็คดูในเรื่องของรายละเอียด ให้รอบคอบด้วยนะคะ คือไพ่ปีศาจนะมันก็มีส่วนดีนะ ก็คือดีตรงที่ว่าเรารู้สึกว่าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรนะ ต้องการทำอะไร ต้องการความสำเร็จนะ ต้องการสร้างอะไรในช่วงปีหน้า แต่ผลเสียก็คือเราควบคุมเรื่องของอารมณ์ไม่ได้ มักจะมีเรื่องของความทะเยอทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความต้องการมีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ เรื่องของวิธีการในเรื่องของการสร้างโอกาสให้กับตัวเองก็ไม่เกี่ยงนะ ทำได้ทุกรูปแบบนะคะ ฉะนั้นน่ะมันก็เลยเป็นลักษณะของไพ่ที่เหมือนกับว่านะ โอกาสอาจจะเข้ามาเพียงแต่เราต้องระมัดระวังนะคะ เพราะผลด้านลบก็มี ก็คืออาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมเกิดขึ้นในเรื่องของการทำธุรกิจนะ หรือไปเจอในเรื่องของอิทธิพลนะคะ หรือมีเรื่องของการถูกล็อบบี้งานน่ะนะคะ ในเรื่องของเอ่อเอกสารต่างๆนี่ต้องตรวจสอบให้ดีนะ ต้องมีรายละเอียด แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาด้านคดีความด้วยนะคะ และไพ่ปีศาจนะคะ เป็นไพ่นะคะ อันดับที่สิบห้านะคะ ถ้าเรามองเนี่ยเลขสิบห้านะคะ แล้วก็เป็นเลขหนึ่งกับเลขห้าบวกกันจะเป็นเลขหก เห็นไหมคะ แล้วเรามาดูในช่วงเดือนมิถุนายนนี่สิ เห็นไหมการทำงานเป็นคนถูกแขวนแล้วยังมีห้าเหรียญด้วย ฉะนั้นถ้าจะต้องระมัดระวังในช่วงปีหน้าจริงๆ ในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงอ่ะ หรือการถูกล็อบบี้ในเรื่องของการทำงาน หรือปัญหาด้านคดีความเนี่ย จะต้องระมัดระวังช่วงเดือนมิถุนายน ในช่วงปีหน้าให้มากที่สุดนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังเป็นปีที่มีแรงดึงดูดแหละนะคะ หรือเป็นปีนะคะ ที่ยังท้าทายนะ สำหรับคนที่เกิดปีกุนอยู่ ขอให้มีสติในเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วก็มีความรอบคอบนะคะ แล้วก็ ระมัดระวังในเรื่องของเงื่อนไขหรือสัญญาที่เกิดขึ้น มองว่านะคะโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ ยังเข้าหาตลอดทั้งปีนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้คนที่เกิดปีกุนนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน มีความก้าวหน้า มีความราบรื่นนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน มีโชค มีลาภ นะคะ แล้วก็มีความร่ำรวย มีความมั่งมีนะคะ สมปรารถนาในเรื่องของการเงินนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะ เป็นปีที่สดใสนะคะ ทั้งกับคนโสดและกับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่รักกันมากขึ้น แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง วันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ